สวัสดีครับก็มาพบกับผมนะครับ S จาก พี วัน Car Audio นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์กล้องบันทึกหน้านะครับของยี่ห้อ Equator นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น ดับเบิลยู เจ็ด เอ็น นะครับอ่าสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้านะครับสำหรับรถนะครับที่ใช้ในการเดินทางนะครับก็สามารถบันทึกเหตุการณ์ต่างๆได้นะครับสำหรับลูกเล่นหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมการรีวิวได้เลยครับ
ครับสำหรับอุปกรณ์ในกล่องของตัวกล้องบันทึกนะครับผม เราแกะกล่องออกมานะครับ อุปกรณ์ของมันนะครับก็จะมี อันนี้เป็นใบรับประกันนะครับผมแล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับที่เป็นภาษาไทยนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นตัวกล้องนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวกล้องกันนะครับเราดูอุปกรณ์ข้างในของมันก่อนนะครับ อุปกรณ์ของมันข้างในนะครับก็จะมีตัว ขาตั้งกล้องนะครับตัวนี้นะครับผม ก็เอาไปยึดกับกระจกรถนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น ที่จุดบุหรี่ในรถยนต์นะครับก็สิบสองโวลต์นะครับ อันนี้จะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับสำหรับเราจะเอาข้อมูลในตัวเครื่องไปลงที่คอมนะครับผม แล้วก็จะมีคู่มือที่เป็นต้นฉบับของเขานะครับก็เป็นภาษาจีน เดี๋ยวเรามาดูตัวกล้องกันนะครับ ตัวกล้องของเขานะครับก็จะมีใส่ถุงมานะครับผมแล้วก็แกะออกมาจะมีหน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่านี่คือด้านหน้า ด้านหลังนะครับ อ่า ตัวกล้องนะครับด้านหน้านะก็จะมีปุ่มตัวนี้เป็นปุ่ม อาร์ ไอ ซี นะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มโหมดนะครับสำหรับเราเลือกเป็นโหมดต่างๆนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแท็บเลื่อนขึ้นลงนะครับเป็นปุ่มกดนะครับผม มาด้านข้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ปุ่มรีเซ็ตนะครับผมแล้วก็ช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ส่วนมาอีกด้านหนึ่งนะตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ เอส ดี card นะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับด้านด้านบนของมันนะตรงนี้จะเป็นตัวสำหรับยึดตัวขาตั้งกล้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม เมนูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูช่องต่อ เอ วี out นะครับอันนี้จะเป็นช่อง ยู เอส บี นะครับที่เราจะเชื่อมต่อเข้าไปหาคอมนะครับผม ส่วน ด้านตัวกล้องด้านหลังนะครับตรงนี้นะก็จะเป็นไฟนะครับเป็นไฟแสดงไฟนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มที่เป็นปุ่มปุ่มนี้จะเป็นลำโพงนะครับแล้วก็เลนส์กล้องนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู หน้าตากันนะครับผมเดี๋ยวผมลองต่อไฟเข้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวกล้องนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็น นั่นแหละแบบนี้นะครับผม ซึ่งตรงแดงๆที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นั้นจะเป็นปุ่มแสดงไฟสถานะนะครับ ถ้ามันเต็มมันจะ สีแดงมันจะหายไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวกล้องนะครับผม ซึ่ง เมนูการใช้งานนะครับ ก็เป็น เมนูภาษาไทยนะครับผม ก็ สามารถเข้าไปตั้งค่าใช้งานได้ง่ายนะครับ ถ้าเราอยากจะปิดเครื่องนะครับ เราก็แค่กดปุ่มปิดข้างบนนี้นะ เป็นค้างไว้สามวินาทีนะครับ เดี๋ยวเครื่องมันก็จะดับนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นการบันทึกแบบวนนะครับ ถ้าเมมมันเต็มมันก็จะบันทึกทับเข้าไปนะครับผม ก็ สำหรับวิธีติดตั้งกล้องตัวนี้นะ เป็นกล้อง จุกกับกระจกนะ แล้วก็เอาขาขาตั้งกล้องมานะครับ แล้วก็ตัวกล้องนะ ตัวนี้มันจะเป็นช่องให้เรา หมุนเข้าไปนะครับผม ก็ หมุนไปนะครับ แล้วก็ไปติดที่กระจก แล้วก็ เอาไปตรงกระจกเลยนะครับ อ่า ตรงนี้นะ มันจะมีกิ๊บตรงนี้ให้เราล็อกนะครับ ก็คือเรา อ่า ขึ้นเข้าไปข้างบน เนี่ยมันก็จะล็อกไว้นะครับ กล้องก็จะโชว์ ซึ่งเราสามารถปรับระดับ เราจะไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ปรับระดับ แล้วเราถ้ามันได้แล้วเราก็ยึด อ่า ปุ๊บ มันก็จะแน่น ก็ ง่ายๆครับ
สำหรับลูกค้าที่สนใจในตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ พี วัน ทุกสาขานะครับ หรือเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ก่อนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ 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 สาม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกับผมใหม่คลิปหน้านะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ